สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กับอุปกรณ์คู่ใจ <laughs> ที่ตักบลูเบอร์รี่อันเล็กๆ แล้วก็จะเข้าป่าตรงใกล้ๆกับบ้านพักตากอากาศเนาะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนประมาณสัก ไม่เกินร้อยเมตรนะจ๊ะ ตรงนี้ค่อนข้างชันนะทุกคนเดี๋ยวจะ ปีนขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปถึงจุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าวันนี้เราจะได้ประมาณสัก ครึ่งถังได้ไหม <laughs> โอ้ยปีนขึ้นมา ปีนขึ้นต่อไป นู่นสูงแล้วนะ <laughs> หอบนิดหน่อย อายุ ไม่เอื้ออำนวย <laughs> พอปีนขึ้นมาถึงจุดหนึ่งก็จะ เห็นวิวด้านล่างประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหน้าผาค่อนข้างสูง เนี่ยค่ะ หอบนิดหน่อยนะคะ เนี่ยแหละตรงจุดนี้แหละที่เราเดินมาดูสัปดาห์ที่แล้ว พอมีให้ได้ตักอยู่นะ เนี่ยค่ะ ลูกอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้ อืม เนี่ยค่ะเวิ้งตรงเนี้ย มีพอให้ได้ตักอยู่อาจจะได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ เนี่ยค่ะลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรก็เอาไว้กินเองจ้ะอ้าวต้นนี้ดกจัง ต้นนี้ดกมากเลยทุกคน บางต้นก็ลูกอ้วนๆพอได้อยู่จ้ะ มันก็จะขึ้นผสมผสมกันเนาะ มีต้นที่ลูกใหญ่แล้วก็มีที่ลูกเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มตักกันเลยก็จะเงอะเงอะงะงะนิดนึงนะทุกคนไม่ใช่มืออาชีพเนาะเอาดึงดึงดึง <laughs> ค่ะบางครั้งนะเวลาเราเก็บนะ่ะถ้าแบบมันติดมากถ้าเราดึงเลยเนี่ยลูกมันจะแตกแล้วมันก็จะติดกิ่งมาเยอะมากอะค่ะทุกคนตรงบริเวณนี้ก็จะใกล้ๆบ้านพักตากอากาศนะอย่างคลิปที่แล้วเราเคยบอกว่าเวลาไปเก็บบลูเบอร์รี่อย่าเข้าใกล้พื้นที่ส่วนตัวของบุคคลอื่นแต่ว่าบริเวณนี้มันใกล้พื้นที่ส่วนตัวของพวกเราเองนะคะแล้วบริเวณนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่แค่ต้นเล็กๆเองนะจะต้นไม่สูงมากแค่ประมาณสักคืบกว่าๆเองอะแต่ว่าถ้าเป็นป่าที่เขาเก็บขายกันจริงๆอะนะทุกคนเขาจะต้องขับรถออกไปไกลมากกว่าแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเลยเพื่อที่จะไปป่าจริงๆอะค่ะจะเป็นป่าบลูเบอร์รี่ที่ค่อนข้างสูงนะประมาณหัวเข่าแล้วก็จะดกมากเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะเก็บแค่บริเวณใกล้ๆที่อยู่อาศัยเนี่ยแหละวันนี้มาเก็บคนเดียวนะไม่มีป๊าป๊าไม่มีลูกชายมาด้วยเพราะว่าใกล้เนาะไม่ได้แบบออกไปไกลสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนแล้วงานเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ยไม่ใช่งานง่ายๆอย่างที่ย้ำกันตลอดเนาะเพราะว่ามันจะต้องใช้ความมานะอดทนหนักมากแล้วก็จะต้องก ก้มๆเงยๆทั้งวันนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะมาเก็บบลูเบอร์รี่ขายที่ฟินแลนด์ คุณจะต้องสู้กับความก้มๆเงยๆความปวดหลังได้ดีนะคะทุกคนเพราะว่าจะต้องอยู่ในลักษณะอย่างเงี้ยทั้งวัน ถ้าใครจะเก็บทั้งวันก็คือ เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ บางช่วงอาจจะนั่งได้บ้างแต่ก็มันต้องขยับไปเรื่อยๆไงคะ เราเองเนี่ยสามารถที่จะก้มๆเงยๆแบบนี้ได้แค่ประมาณสักไม่เกินสองชั่วโมง แล้วก็ต้องพัก ถ้าจะเก็บต่อก็ค่อยเดี๋ยวมาเก็บต่ออีกทีนึง แล้วเวลาที่เราเก็บบลูเบอร์รี่ไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้จบแค่เราเก็บไปไงทุกคน คือมันจะต้องไปทำความสะอาดอีกอะไหนจะต้องเอาใบเอาเศษขยะอะไรต่างๆที่มันติดมากับตอนที่เราเก็บนะจ๊ะ ส่วนบลูเบอร์รี่ที่ขายก็จะมีทั้งแบบที่ทำความสะอาดแล้วกับยังไม่ทำความสะอาด แต่ที่ยังไม่ทำความสะอาดราคาก็จะต่ำกว่านะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบแบบทำความสะอาดแล้วมากกว่าแล้วงานทำความสะอาดก็จะมีความเลอะเทอะอยู่พอสมควรค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะมีสีเนาะติดตามมือตามเสื้อผ้าตามพื้นอะไรแบบนี้ค่ะ สีแดงๆของบลูเบอร์รี่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยู่อาจจะที่นี้จะเรียกว่าอ่า kerrostalo ก็คือเหมือนคอนโดเนาะ ถ้าพื้นที่ที่อยู่อาศัยไม่เยอะเนี่ยก็จะสร้างความยุ่งยากสักเล็กน้อยในส่วนในการทำความสะอาดตรงนี้นะคะ ในป่าไม่ได้มีแค่บลูเบอร์รี่ให้เก็บนะทุกคน จะมีลูกแดงๆที่เราเห็นเนี่ยเราเรียกว่า lingonberry ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ฟินแลนด์เราจะเรียกว่า puolukka แล้วยังจะมี cloudberry ด้วย cloudberry จะเป็นสีเหลืองๆ อันนั้นนะคือแพงมาก แต่ส่วนใหญ่จะมีเยอะทางภาคเหนือนะคะ
เขาจะเป็นต้นแบบนี้ค่ะ lingonberry แล้วลูกก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ สีแดง มือแดงนี่เพราะว่าเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูก lingonberry นะคะ นี่ เริ่มสุกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เก็บบลูเบอร์รี่เนาะหลังจากฤดูบลูเบอร์รี่แล้วก็จะเป็นเก็บลูกลูกนี้แหละค่ะ ลูก lingonberry อันนี้นะคะนี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ ยังไม่สุกดีนะ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ลูกจะประมาณนี้ lingonberry อุดมสมบูรณ์มากฟินแลนด์ แล้วก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆจ้ะทุกคน <laughs> ผลงานวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ สวยอยู่นะ ลูกไม่แตกวันนี้
เนี่ยเป็นการเก็บจากจุดแรก ทีแรกเราก็คิดว่า เออวันนี้คงได้แค่นี้แหละ ไม่เป็นไร แล้วระหว่างทางที่เดินกลับลงไปบ้านพักตากอากาศนะทุกคน
เดินลงมาอีกนิดนึงมาเจอดงบลูเบอร์รี่ตรงนี้ดกมากกำลังจะกลับพอดีเลย โอ้ยตรงนี้คือดกมากจริงแล้วลูกสวยด้วยอ่ะอุ้ยตายแล้วเราเดินข้ามไปได้ยังไงเนี่ยทุกคน ลูกอ้วนๆเลยอ่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวจะเก็บตรงนี้อีกสักชั่วโมงจะไหวไหมเนี่ย ตรงนี้คือแบบใกล้บ้านพักตากอากาศมากๆเลยเห็นหลังคามองเห็นหลังคาอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ห่างขึ้นมาเดินขึ้นมาประมาณสักห้าสิบเมตรได้ ว้ายตรงนี้แหม ดกดกดก เดี๋ยวลุยเก็บตรงนี้แป๊บนึงจะพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุด ทุกคนฝนก็จะตกกับมืดมาแล้ว พอเจอบลูเบอร์รี่ดกๆ คือแบบไปไม่เป็นเลยอ่ะ คืองงมาก เราเดินผ่านไปได้ยังไงตรงเนี้ยทุกคนคือแบบใกล้กับบ้านพักตากอากาศมาก มองเห็นหลังคาอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ แล้วตรงนี้คือดกมาก เราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนทุกคนดู คือแบบเป็นก้อนๆเลยแล้วลูกใหญ่มากอ่ะ ตื่นเต้นมากทุกคน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน <laughs> บลูเบอร์รี่ที่แบบดกๆแล้วก็ลูก แบบเนี้ย นี่ โอ้ แล้วทั้งเก็บแล้วก็ทั้งวิ่งหลบฝนนะ สุดท้ายได้มาเกือบเต็มถัง คือจะบอกว่าได้เยอะที่สุดในรอบสิบปีที่เรามาอยู่ที่ฟินแลนด์เลยนะทุกคน เก็บมาแล้วจากป่า งานต่อมาก็คือเราจะต้องมาแยกใบ แยกเศษขยะที่ติดมากับตอนเราเก็บค่ะทุกคนออกให้เกลี้ยงเลยนะ ขั้นตอนนี้แหละก็จะใช้พื้นที่นิดนึงในการที่จะทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีความเลอะเทอะอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ทั้งกระดาษแล้วก็ทั้งลังอะไรต่ออะไรเพื่อที่จะเอามาลองกันเปื้อน แล้วสำหรับคนที่ไว้กินเองเราก็จะแพ็คใส่ถุง แล้วก็จะเก็บไว้ในช่องฟิตแบบนี้เลยจ้ะ แล้วภารกิจวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยจ้ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ